สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่เดียวก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้หน้าบ้านนะคะ วันนี้พี่เดียวขอเสนอต้นคล้าใบละพันนะคะเพื่อนๆ ต้นคล้าใบละพันก็เป็นไม้มงคลนะคะ ที่ นิยมปลูกนะคะ เป็นไม้ในร่มนะคะเพื่อนๆ ก็ชอบความชุ่มชื้นนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่ชอบแฉะนะคะ แต่ชอบความชุ่มชื้น ก็เจริญเติบโตได้ดีมากดูใต้ใบสิคะ สีม่วงสวยงามมากเลยค่ะ ตอนเช้าเขาก็จะบานนะคะเพื่อนๆ พอตอนเย็นเขาก็ จะหุบขึ้นไปอะค่ะ ค่ะเป็นไม้ที่ใบสวยงามมากนะคะเพื่อนๆ ไม่ทราบว่าใบนี้ ไม่สวยเลยใบนี้นะคะ ค่ะตอนนี้ก็กำลัง เห็นไหมคะกำลังผลิ ใบออกมาอีกนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็หาซื้อมาปลูกได้นะคะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้มีขายเยอะมากตามร้านขายต้นไม้นะคะ ค่ะ สวัสดีนะคะ ไปละค่ะ